สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับสวัสดีพี่ๆ FC ในช่องทาง YouTube นะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้กับมาพบกับบ่าวหลองคือเก่านะครับกับแนวทางหวยฮานอยนะครับผมเป็นสูตรเม็ดเดียวนะครับ งวดประจำวันที่ 19นะครับเดือน 7 2565นะครับคลิปนี้ก็มัดรวม4นอยเนาะนะครับมีนอยเฉพาะกิจนะครับนอยรอบพิเศษนอยรอบปกติและก็ VIP นะครับหลักๆนะครับในนอยนี้ผมจะเน้นไปในรอบ 6:30นะครับ 6:30ก็คือรอบปกตินะครับผม สำหรับแนวทางนะครับเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆในสูตรเม็ดเดี่ยวก็ถือว่ามาตรงรอบนะครับแต่ว่าตัวเน้นบ่ได้มานะครับบ่ได้มาตรงรอบเนาะตัวเน้นไปออกอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปผลเมื่อวานนี้นะครับผม เมื่อวานนี้เนาะเมื่อวานนี้ผมให้เด่น4เด่น9ไปนะครับเด่น4เด่น9ตัวเด่นนี่ก็มาดีนะครับพี่ๆตัวเด่นในสูตรเนี่ยมาทุกมื้อเลยนะครับแล้วมาตรงรอบพร้อมนะครับผม ก็คือผมเน้นรอบปกติเนาะนะครับแต่มาตรงรอบนะครับ กน้อยเฉพาะกิจนะครับผลนะครับ656กับ12นะครับอันนี้บ่มี4กับ9เนาะนะครับ รอบพิเศษนะครับ589กับ80นะครับผมกะมาเข้าในตัวที่ผมเน้นให้นะครับออกตัวกลับนะครับ8998เนาะนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับ จะเขียน98 98ซ้ำกันนะครับออกจนได้นะครับผมเนาะแต่ว่าเพิ่นมาออกก่อนเวลานะครับแต่ผมเน้นไปให้รอบปกตินะครับเพิ่นออกรอบพิเศษนะครับผม ส่วนรอบปกตินะครับผม713กับ19นะครับ713กับ19กับมาเข้าตัวกลับนะครับ91นะครับ9119นะครับถ้าไผวิ่งรูดนะครับถ้าไผวิ่งรูดก็ได้เฮนะครับผมเนาะ9กับมา2เด้งแล้วนะครับในรอบพิเศษแล้วก็รอบปกตินะครับผม ก็ถือว่ามานะครับเนาะพี่ๆสายวิ่งสายรูดนะครับแต่ว่าตัวเน้นบ่มานะครับในรอบปกติ ส่วนรอบ VIP นะครับผม988กับ41นะครับก็อย่างที่ผมบอกเนาะตัวรองนะครับผมเด่น4นะครับเด่น4มารอบ VIP นะครับผม รอบปกติก็มารักเนาะนะครับพี่ๆ คือบ่เป็น88 889เนาะ88 889ก็ยังสิเข้าตัวนี้นะครับเสียดายนะครับพี่ๆนี่ ผิดแต้มเดียวอีกแล้วนะครับ3ตัวผิดแต้มเดียวอีกแล้วนะครับ นะครับผมเนาะเสียดายเนาะตัวนี้พร้อมนะครับ เกือบนะครับผม ผิดนะครับผิดตัวเดียวนะครับพี่ๆเนาะก็ถือว่าสายวิ่งสายรูดก็ถือว่ามานะครับในรอบที่ผมเน้นให้นะครับผมปกติเนาะ 1991 นะครับส่วนตัวเน้นนะครับไปออกรอบพิเศษนะครับผมตัวเด่นมาออกรอบ VIP ตัวรองนะครับ ก็ถือว่ามานะครับตัวเด่นวิ่งรูดนะครับผม สำหรับแนวทางมื้อนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับพี่ๆก็มีคำเตือนคือเก่านะครับตัวเลขทุกตัวนะครับผมได้มาจากสูตรคำนวณนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับผมเนาะมักค่อยตามนะครับบ่มักสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับผม สำหรับนะครับสำหรับตัวเด่นในมื้อนี้นะครับพี่ๆ ผมจะให้ไป เด่นที่0นะครับแล้วก็6นะครับผม สายวิ่งสายรูดนะครับผู้ใดมักวิ่งมักรูดเนาะผมให้ไปที่6นะครับผม บางท่านบ่เคยเล่นก็อาจสิบ่เข้าใจนะครับว่าวิ่งรูดมันเป็นจังไดเนาะ ก็ถ้าคนเคยเล่นก็สิเข้าใจนะครับผม ก็หลักๆผมก็จะเน้นเป็นรอบปกติคือเก่านะครับ รอบปกติคือเก่านะครับรอบปกติ ตัวรอง นะครับตัวรองมื้อนี้ผมจะให้ไปรอบพิเศษนะครับพี่ ตัวรองผมจะให้ไปรอบพิเศษนะครับเน้นปกติเนาะรองรอบพิเศษนะครับผม สายรูดนะครับก็จะมี60นะครับ61 62 63 64นะครับ65 66 67 68แล้วก็69นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวที่ผมจะเน้นให้นะครับในสูตรนี้นะครับ เน้นรอบปกติเนาะนะครับ ก็จะมี60นะครับผม61 69นะครับ68แล้วก็62นะครับพี่ๆเนาะ60 61 62 68 69นะครับสลับ5คู่ ที่ผมเน้นให้นะครับเนาะ ส่วน3โตนะครับ3โตหลักร้อยนะครับหลักร้อยผมให้ไปที่เลข3นะครับ360นะครับผม 369 นะครับพี่ๆก็จะประมาณนี้นะครับก็ลองพิจารณารับชมเบิ่งนะครับ อย่างที่บอกมักค่อยตามนะครับบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับผมก่อนออกไปนะครับบ่าวหลองก็ขอขอบคุณนะครับทุกๆกำลังแรงใจนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับแล้วก็มาคอมเมนต์นะครับผิดพลาดประการใดต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆทุกๆคนนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กันในเด้อครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ